ครับผมเมื่อคืนก็สรุปผลบอลเมื่อคืนครับสามคู่เมื่อคืนได้ให้แอสตันวิลล่าสูงครึ่งแรกครึ่งควบลูกปรากฏว่ายิงหนึ่งลูกกินเต็มกินครึ่งครับ ส่วนคู่ที่สองนั้นเป็นฟุตบอลลีกฮอลแลนด์ครับ ให้ วินเทจเมื่อคืนก็ยิงสองลูกให้ต่อครึ่งควบลูกกินเต็มครับ ส่วนคู่ที่สองนั้นให้อูเทคครึ่งควบลูกกินครึ่งครับ ปรากฏว่ากินสองกินกินครึ่งสองกินเต็มหนึ่งครับ เข้าสามคู่เต็มครับ ส่วนวันนี้มีมาฝากกันสามคู่ครับ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ ครับ คู่แรกลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลอันดับสาม เจอเลสเตอร์อันดับหนึ่งครับ วันนี้เตะในบ้านของลิเวอร์พูลผมคิดว่าวันนี้ มีการแลกหมัดกันอย่างแน่นอนครับ ด้วยกองหน้า อันเฉียบคมของทั้งสองทีมนั้นสถิติเคยพบกันมาแล้ว สิบ นัด ปรากฏว่าสูงไปถึง เก้า นัด ต่ำแค่นัดเดียววันนี้ผมให้เล่นสกอร์สูงครึ่งแรกครึ่งควบลูกลิเวอร์พูลครับ ส่วนคู่ที่สองนั้นเป็นฟุตบอล บูเดสลีกาเยอรมันครับ เป็นคู่ระหว่างโคโลนเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลินครับ วันนี้ โคโลนนั้นเตะในบ้านผมคิดว่าวันนี้โคโลนถึงจะเป็นรองยูเนียนเบอร์ลินที่อันดับดีกว่าในช่วงนี้ แต่ยังไงผมคิดว่าในบ้านเชื่อใจได้ให้เล่นสกอร์สูงครึ่งแรกโคโลน สถิติเคยพบกันมาแล้ว เก้า นัดสูงถึง เก้า เกมครับ ไม่มีต่ำสักเกม ให้เล่นสกอร์สูงครึ่งแรกครึ่งควบลูก ให้เล่นบอลสดสูงครึ่งแรกโคโลนครึ่งควบลูกครับ ส่วนคู่ที่สามวันนี้เป็นฟุตบอลลีกอึงฝรั่งเศสครับ อองเช่เปิดบ้านรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียงสถิติเคยพบกันมาแล้วทั้งสองทีมนั้น เก้า นัดสูงไปถึง แปด เกมต่ำแค่เกมเดียววันนี้ผมคิดว่าลียงถึงจะมาเยือนด้วยการที่เป็นฟอร์ม ของทีมใหญ่นั้น ผมคิดว่าวันนี้ลียงมายิงนอกบ้านอย่างแน่นอนครับ ให้เล่นสกอร์สูงครึ่งแรกครึ่งควบลูกโอลิมปิกลียงครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไปครับผมขอบคุณครับ